สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JXZPERx2 กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดอีกทีนะครับ แล้วก็มาตัดต่อใส่เสียงนะครับ เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะครับผม คือว่าถ้าผมอัดไปด้วยเล่นไปด้วย คือเสียงเกมจะไม่ได้ยินนะครับ มันก็เลยทำให้การเล่นของผมนั้นลำบาก คือมันจะไม่ได้ยินเสียงยิงไม่ได้ยินเสียงวิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอัดแล้วมาใส่อีกทีแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็จะลงกันที่แบบพื้นที่ไร่นะครับผม โอเค หาห้องเลย ถ้ามันดูไม่เป็นธรรมชาติหรือแบบไม่มีอารมณ์ร่วมกับเกม ผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคน คืออัดมาใส่แล้วก็มาพากย์เสียงอีกทีมันก็อย่างเงี้ย ตามจริงอยากจะอัดไปด้วยเล่นไปด้วยนะ แต่มันไม่ได้จริงๆทุกคน คือแบบเล่นเหมือนแบบเล่นปิดเสียงเลยอะไม่ได้ยินอะไรเลย มันแบบลำบากนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเล่นแล้วไม่ได้ยินเสียงนี่คือแบบ โอ้โห เหมือนบอทลงไปเล่นอะนะครับ โอเค อันนี้ผมก็กลับมาเล่นนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมลงไปนะ ก็ห่างหายไปนานเลย อันนี้ก็เป็นรหัสใหม่นะครับ โอเค ลงมาปุ๊บผมก็เซตแผนที่เลย มาตำแหน่งเรียบร้อยกลับไปฟาร์ม อันนี้ก็เอาเป็น MP5 ลงมานะครับ ของแต่งก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผม เน้นให้มันแบบคุมได้นิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ดีด <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมปรับแต่งอะไรมาบ้างนะ แต่แน่ๆคือเน้นไปทางที่แบบมันนิ่งอ่ะ แต่ก็ราคาถูกนะครับ ไม่ได้แบบปรับจนแบบแพง อันนี้ผมน่าจะประกอบมาราคาแค่ 9,000 ถ้าตอนนี้มีเสียงรบกวนอะไรผมขออภัยด้วยนะทุกคน คือแมวมันตีกันอยู่หลังบ้านเว้ย แล้วก็มีเสียงคนเขาไล่แมว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เอาระเวงนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ก็เป็นบอท ตอนแรกผมคิดว่าคนนะ เพราะว่ามันแบบมันเข้าไปข้างในอะ โอเค น่าจะบอทผมก็เลยกะแบบไม่ยุ่งแล้วกัน เพราะว่าถ้ายิงแล้วเดี๋ยวมันแบบเสียกระสุน เปลืองกระสุน เผลอยิงเรามาเจ็บด้วยอะไรเงี้ย แต่ไปมาผมว่าไม่ใช่แล้ว เหมือนคนแล้วแม่งกระโดดยิงอย่างนี้ ก็จัดไป ลูดไปเลยครับ เรียบร้อย เป็นปืนที่ผมว่า ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าปืนเซ็ตหนูอ่ะ คือมันลูดแป๊บเดียวนี่ อันนี้คือผมใช้กระสุนราคาแค่เท่าไหร่อ่ะ 10 บาทวะ 10 บาทหรือ 30 นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วครับ มันยังรูดแรงขนาดนี้เลยนะ ตามจริงผมเคยใช้หัวบานนะครับ ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย โคตรแรงเลยนะทุกคน รูดไม่ถึงครึ่งแม็กก็ตายแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ถ้าผู้เล่นเก่าน่าจะเกาะเขาหนา น่าจะนานกว่านี้ <laughs> นี่ผู้เล่นใหม่นี่ถ้าใช้กระสุนระดับนั้นนี่แป๊บเดียวตายแล้วทุกคน ไม่ถึงครึ่งแม็กอะ อันนี้ผมใช้กระสุนแค่10 บาทนี่ก็รูดแบบ ก็เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นคนนะครับ หรือเปล่า แต่ เวลผมยังไม่สูงก็อาจจะเป็นบอทก็ได้ แต่ดราม่าเหมือนคลิปที่แล้วโอ้โหยิงแต่บอทไม่มีคนเลย ฟาร์มไม่รวยโอ้โห ทำให้ผมหายไปเลย <laughs> ทำคลิปมาปุ๊บโดนดราม่าเลย แต่ก็อยากเล่นนะครับ ใจจริงคืออยากเล่นมาก ผมชอบเกมแนวอย่างนี้มากเลย ถ้าใครเกิดตอนนี้ผมใบ้ให้ว่าผมเกิดยุค 2001 อ่ะ ชอบเล่นเกม WarZ มากเลยนะครับ <laughs> ในคอม มันดูท้าทายดีนะทุกคน คือแบบเกมมันไม่ได้จำเจ มันเหมือนแบบ อันนี้ผมไม่พลาดพิงแล้วกัน คือแบบไม่ได้เข้าไปในแมตช์แล้วแบบยิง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 กันแล้วจบอ่ะ อันนี้คือมันแบบมันท้าทายคือตรงที่ว่ายิงปุ๊บแล้วได้ของมาแล้วก็แบบไปขายแบบทำให้เรารวยอ่ะ ดีไม่ดีนี่บางคนเขาทำเป็นอาชีพแล้วนะ คือแบบขายข้างนอกอ่ะ เหมือนแบบขายเอาเงินจริงอะไรเงี้ย ก็มีนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าผิดกฎว่าแต่ตามจริงน่าจะผิดแหละ เอาของในเกมไปขายเงินจริง <laughs> นะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุกแล้วทุกคน ผมคงไม่ทำงั้นหรอก โอเค บ่นนอกเรื่องมานานแล้ว ผมไม่ได้โฟกัสเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็มาจัดเซตกระสุนนะครับ อัดไว้ตั้ง 14 นาที <laughs> ผมจะตัดดีไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดเอาช็อตสำคัญสำคัญแล้วกันนะทุกคน โอเค ระหว่างนี้ผมก็จัดกระสุนเติมกระสุนไป เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดนะครับ ยังไม่เจออะไร โอเค โอเคนะครับ แล้วก็กลับมาต่อนะครับ หลังจากนี้ผมก็เป็นการเช็คศพที่ผมยิงไปนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลย แต่น่าจะเป็นศพบอท ศพคนนี้น่าจะ2คนเองมั้ง นะครับ ก็เนี่ย รูทของไป ชึบชึบนะครับ โห อันนี้พกยามาพึบ โอเค ผมก็จะข้ามแล้วกันนะทุกคน มันไม่ค่อยสำคัญ <laughs> คือหาช็อตไม่ค่อยได้ แต่อันนี้ก็ หลังจากยิงเสร็จผมก็นั่นแหละมาเก็บศพนะครับ เก็บกระสุน ขออนุญาตตัดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลูดของกันมาที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็โดนบอทเจ้ากรรมที่อยู่ข้างบนเนี่ยประจำเลยนะครับ ชอบยิงตอด ผมก็เลยแบบ หือไม่ได้แล้ว ก็เลยแบบกะจะขึ้นไปเคลียร์นะทุกคนตอนนี้ <laughs> คือขยันยิงมากนะครับ บอทตัวนี้ตั้งแต่ทางเข้าแล้วผมก็แบบไม่ได้สนใจ เพราะว่าเปลืองกระสุนไง ยิงไปยิงมาเผื่อแม่งยิงโดนเจ็บอีก โอเค ผมเลยแบบไม่ไหวแล้ว แล้วไหนก็เคลียร์แล้วเคลียร์ให้หมดไปเลย ขึ้นไปชาร์จเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ <laughs> ชื่อวิ่งไป อันนี้ผมก็ไปเก็บปืนบอทมานะครับเพื่อแบบว่าจะได้ประหยัดกระสุนเพื่อเจอบอทเยอะนะครับ เอามาทุ่นแรง ก็ถือว่า แรงใช้ได้นะปืนนี้จำชื่อปืนไม่ได้เหมือนกัน แต่เป็นปืนกลเบาที่โอเคนะ เอามาไว้รูทบอท เพราะว่ากระสุน MP5 ตอนนี้ผม เหลือน้อยแล้วไงน่าจะเหลือประมาณแม็ก2แม็กอะแล้วก็ไม่มีกระสุนสำรองแล้ว <laughs> เลยเก็บปืนบอทมาไว้ เผื่อจำเป็นนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ น่าจะรูทหมดแล้วเนี่ย เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับโอเค รูทหมดแล้ว เดี๋ยวก็ไปชมช็อตที่ น่าสนใจดีกว่านะทุกคน เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาสำรวจในโกดังนิดนึงนะครับหลังจากที่ยิงกันไปอย่างระห่ำเลย กะว่าจะมาฟาร์มหาของแร่ๆก็ เนี่ยนะครับแป๊บๆกระเป๋าเต็มแล้วนะครับยิงลูดแต่ยาลูดแต่กระสุนมานะครับ อันนี้ก็เจอของมีราคานิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็แบบอยากมีอะไรติดไม้ติดมือไปให้แบบมีราคาหน่อยไง ออกไปนี่เหมือนแบบเอายาเอากระสุนอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ <coughs> ขออภัยใน แบบ <laughs> หะด้วยนะทุกคน เวลาพูดไปแล้วมันแบบ ชอบฝืดคอ โอเคนะครับเกลือเหมือนเดิมนะครับผม กระเป๋าก็เต็ม คลิปนี้นี่มันก็ไม่ได้รวยนี่ขออภัยไว้นะคนอย่าดราม่านะแบบโอ้โหมายิงบอทว่ะ ยิงบอทจริงแหละนะครับอันนี้ยอมรับยิงบอทจริง แต่ผู้เล่นใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆนะครับถือว่าได้หัดยิงมาแล้วกัน มาลองปืนด้วย นี่ผมมาเจอบั๊กอะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเค นี่ผมวิ่งฟาร์ม ก็ไม่ค่อยเจออะไรนะครับถ้าเจอผมก็ตัดมาแล้ว โอเคแล้วก็ข้ามไปเลยนะทุกคน ข้ามเยอะจัด <laughs> โอเคแหละนะครับหลังจากที่ผมได้หาของได้รูดของมาก็ไม่เจอของแดงไม่เจออะไรเลยนะทุกคนตอนนี้ เจอแต่ของราคา 4,000 5,000 นะครับอย่างมาก เพราะว่ามันไม่ได้เปิด safe ไงแล้วผมไม่รู้ด้วยว่า safe อยู่ตรงไหนตอนนี้ <laughs> โอเคก็กะกลับเลยกันนะครับเพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้ ได้ของมามูลค่าแค่ 35,000 เอง ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดี ไม่ได้รวยมากเอ้ยเจอบอท รูดเลยครับตอนนี้ มีอีก ก็เป็นปืนที่รูดนานเหมือนกันนะก็ไม่แนะนำให้เล่นหรอกถ้าไม่ได้ปรับแต่งมาไม่ได้ใช้กระสุนดี <laughs> มาไว้ยิงบอทนะครับในแมป แต่ถ้าใกล้ๆนี่ก็แป๊บเดียวตายเหมือนกันนะ โอเคเคลียร์ไป3ตัวนะครับบอททั้งนั้น นี่นะครับก็หลังจากที่ผมรูทมาของก็ประมาณนี้นะครับ ราคา 4,000 5,000 ก็ติดไม้ติดมือมา อย่างน้อยก็มีราคาซื้อกระสุน <laughs> ซื้อกระสุนซื้อยานะครับเนี่ย เหลือแค่2ช่องนะ ช่องเดียวด้วย แล้วเก็บของ โอเคก็นั่นแหละกะออกเลย โอเคแล้วผมหลังจากที่เดินมาได้สักระยะหนึ่งก็ถึงจุดออกนะครับ ในใจจริงตอนนี้คือแบบอยากจะฟาร์มให้มันแบบได้มากกว่านี้นะ อยากจะ ให้เจอของแดงให้เจออะไรเงี้ย แต่เวลาก็จะหมดแล้วด้วยทุกคน แล้วก็ไม่อยากไปเสี่ยงนะครับ ดีกว่าแบบ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ตายด้วยอะไรเงี้ย คลิปก็เสียด้วยนะทุกคนนะขนาดนั้น ผมเลยกลับเลยแล้วกัน คลิปนานแล้วด้วย <laughs> โอเคนะครับ ก็ฆ่าไป9คนนะครับ แต่คนจริงๆแค่2ดูว่าความบันเทิงนะ <laughs> ไม่ต้องมาดราม่า โอ้โห มีแต่บอทว่ะ ยิงบอท คลิปที่แล้วนี่มีดราม่ายาวแล้วผมตื่นมาอ่านนี่ โอ้โห ผมก็ได้อธิบายไว้ใต้คลิปแล้วนะทุกคน ลองไปหาดูนะครับ คลิป Arena Breakout ครั้งแรกของผมนะครับ ก็โดนดราม่ากันแล้ว จะให้ผมไปฟาร์มให้ได้เป็นแสนเป็นล้าน ทั้งที่ผมเวลแค่เนี้ย กระเป๋าแค่เนี้ย ให้ผมไปยิงเซตไนท์อะไรวะ งงเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ย เพิ่งเวล8นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ร่วมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ด้วยนะทุกคน ก็คอมเมนต์ไปในทางที่ดีหน่อยนะ <laughs> ครับ ไอ้ดราม่าไอ้อะไรผมยอมรับได้นะ ถ้าผมแบบคิดว่ามันจริงอ่ะ ผมก็ยอมรับนะทุกคน ไม่ใช่แบบอีโก้นะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ see you again.